ค่ะก็ชื่ออ่าธัญชยานาทองอินนะคะ ชื่อเอะค่ะ ชื่อเล่น แล้วก็วันนี้มาเรียนสักคิ้วสามมิตินะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาเรียนสักคิ้วสามมิติกับคุณครูเก๋ คุณครูแหวน แล้วก็คุณครูการนะคะ คุณครูทุกท่านเป็นกันเองนะคะ แล้วก็สอนเข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนเป็นกันเองไม่ไม่เครียด แล้วก็ รีแลกซ์ เวลาไม่เข้าใจอะไรถามคุณครูก็จะอธิบายเข้าใจง่ายค่ะ ค่ะที่ได้ตัดสินใจเข้ามาเรียนที่นี่ก็ โทรเข้ามานะคะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็อธิบายขั้นตอนการเรียนอย่างเข้าใจง่าย จึงตัดสินใจเข้ามาเรียนนะคะ สถานที่การเรียนก็ เป็นกันเองนะคะ แล้วก็ เป็นส่วนตัวก็คือเวลา เรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามอาจารย์ก็จะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายนะคะ จากประสบการณ์ที่ได้ไปเรียนที่อื่นมานะคะ ที่ ได้เปลี่ยน มาเรียนที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าอาจารย์ที่ไปสอนที่ที่เคยเรียนมาก็คือเขาให้ดู ในสิ่งที่เขาทำแล้วให้ไม่ได้สอนพื้นฐานเราว่าต้องเริ่มต้นยังไงเส้นอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ คือให้ดูแบบฝึกหัดอย่างเดียวแล้วให้เราทำตาม ซึ่งเราไม่รู้จากสเต็ปขั้นตอนแรก ก็เราดูแล้วแล้วเราก็ไม่เข้าใจถามแล้วก็อาจารย์อธิบายไม่ได้ว่าจะต้องเริ่มจากเส้นไหนตรงไหนพื้นฐานไม่ได้บอกคือพื้นฐาน แต่มาเรียนที่นี่ก็ ทราบตั้งแต่โครงคิ้วแล้วก็เริ่มพื้นฐานเลยก็เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ ถ้าคน ท่านใดที่จะตัดสินใจมาเรียนนะคะ ก็คือที่เลือกสถาบันนี้ก็คือหนึ่งการประชาสัมพันธ์นะคะ เป็นกันเองให้ความรู้อย่าง ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็ อาจารย์ผู้สอนนะคะ ก็คือตอบคำถามเราได้ทุกคำถาม แล้วก็อธิบายอย่างเข้าใจนะคะ แล้วก็เป็นกันเองมากๆเลย แล้วก็ สามารถเรียนได้ตลอดมาทบทวนได้ตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ